เออ โอ้ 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 เอาเลยเนาะพี่น้อง แพเฮาตอนนี้เฮาก็ได้เสริมใหม่ซะอีกเนาะใส่ขานลุม เสริมได้ใส่ได้สามโตเนาะ คิดว่าคือสิ รอดเนาะ <laughs> ยังเหลือยังเหลืออีกสามโต ปลาเมียน บ่มีเครือผูกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทาง ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดไม้พาย พอ นี่ก็พอ ไปพี่น้องมาดิ ถึงเวลาแล้วไปสิฮูอยู่หัวไปสิอยู่ท้ายวะ ตัวสิอยู่ไส
เบิ่งบอลโผบอลนั่งเขาแหน่
สิอยู่หัววะ
พระราชาสินั่งใส่กับเบิ่ง
เอาละซะ เอาออกเอ้ยท้องนอนเอาก่อนมันสิเติร์ดนะ ฮึบ โอเค ไปพี่น้อง
ตายไม่พายมันใส่ขี้ไล่หลายพูดอะ ซักบักหลายบ้านที่พูดอยากไป
โอ้ มันต้องใส่ค่อยๆทั้งนอน อ๋อพี่น้อง เดินทางมาไกลเติบเนาะ ไหลประมาณสามร้อยเมตร
สิเจอผาได้ป่ะดิ
เดี๋ยวนี้มาเจอผามาเจอตาดบัดนี้สิไปจะได้บัดนี้
มันไหลไปไว้น้ำโพย
มันกัน สัตว์สัตว์ลกเองป้าเลย
ไหลไว้ไหลไว้ไหลโดดไปโดดมาได้ป่ะดิ
เอาไปบัดนี้ โอ้เบิ่งพี่น้อง ธรรมศาสตร์จะแสนสดสวย ไปเด้อบัดนี้
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้วเว้ย
มันสิบอกเนาะ
อุ้มอุ้มไป
เบิ่งเอาหมวกก่อน เอา
ตู้ปลาปลาปลาโอ้ปลาแลนทีเดียว
อะไรวะ เอาพี่น้องบัดนี้เอาเอาคุ้งแล้วคุ้งแล้ว
เริ่มเบรกแล้วเริ่มสีเบรกแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่ตัวบุมัดเถอะ ดึงครับขึ้นหลังแล้วมันมีดันขึ้นแล้วแม่ดังปลายมันขึ้นแล้วแม่หัวหน้า
โอ้ค่อยๆไปสิตัวไปไวแล้วมันสิ
โอ้ยมันดันหินมันยังบ่ดันขึ้นมาเลย โอ้ตายตายตกใจเนี่ยบัดนี้เอ้า
ใส่หัวมันยิงหัวมันไป ข้ายัง
ดึงหัวดึงหัวไปไว้
พี่น้องโอ้พี่น้อง โอ้ งูสิ โอ้ โอ้โอ้หยุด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  เจอหินเนี่ย โอ้พี่น้องเบิ่ง โอ้ทำได้แห้งเลยพี่น้อง เอออยู่มันไปมาเนี่ย
ไปไปไป
ไป
นักมันไม่ได้กลัวให้เพราะ ไปเรื่อง
เอามันก็อยู่ป้ายจ้ะ เออ เอาไปเดี๋ยวพี่น้อง หยุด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  จัดลงมาเดียวเว้ยมวนมาด่ะ
ไปไม่ไปไปหัวก็ เจ๊เจ๊เจ๊
มุนมาด่ะพี่น้อง
อะไรนะ ผมบอกให้
โอ้
ประกาศเป็นน้ำประเทศอยู่ดู มาเลยเห็น
โอ้ เราลงมาอยู่เด้ โอ้
ไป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 
ข้ามสิพานมาได้พี่น้องคุณ ไปวะเนี่ย
มันอยู่บนโต๊ะ
ขึ้น อ๋อหลอดยางปฏิหารพี่น้อง หลอดไปได้ล้านหนึ่ง น้องเมืองว่า ตั้งหนาสิมีลานอีกบ่
มีแท้
มีบ่ โอ้
ไปไปมาดิ
ลึงแพ้จนขาจนลอยวัดพี่น้อง
นี่เห็นรถเขียวรถถูกอะไรมือเนี่ย
อ๋อ เอาพี่น้อง เดินทางมา ประมาณหกกิโลเลยพี่น้อง บ่มีแห้งสิพายนะ เบิ่งทีมงานทางบ่มีแห้งสิพายนะ โอ้ โอ้มีหูหนูนำพี่น้อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปที่ยุ่งทั้งหมด
โอ้เปลี่ยนเป็นยังไงเนาะ
โค้งเบิดหมู่เลย
ส่วนเขาแล้วคุณ
ฮะ
เปลี่ยนแล้วคุณ
ใช่
มันจึง คนมัน มันฟ้องเลยดู
เออ โอ้วันเจะคล้าของมาแน่นี่ ชื่ออะไร นึกปลูกมันแคมนี่เจ้าของยางมาถามต่อ โอ้กำลังหอดนี่เนาะ มาแต่มักไก่
แล้วบัดนี้ บอกเบบอกเบเอา
พี่น้อง รู้สึกก็ยังมาขาเนาะ ไป ไปมาเลย อดเลย เสียดายแพ้เด้ลองหอดน้ำคลองเขาว่าสิทิมเพราะว่า ไปตัดใหม่มาเมื่อยๆเนี่ย มือจนมาไข่หมด อาศัยดอกตอกกลับคืนห้องร้อนเนาะ จ้างเขาจะหาสิบพันเนาะ เขาสิแก่อยู่ว่าหาสิบพัน
ผมก็จ้างเลย แค่กินข้าวเปียกบ่
แต่ไปกินข้าวเปียก ไปกินข้าวเปียกก่อนจะคอยมีแห้งจะคอยลงไปข้างรถข้าวเปียกทั้งคางเลยเด้ทั้งคาง
อ้าว
ปล่อยบางเดีย
สิเตีย บอกข่าวๆว่าอยู่คนนี้เด้อตอนนี้ ชื่อกันบ่เนาะ แต่จีบบ่กลายปุ๊บไปเด้อ
แล้วพี่น้อง ผลสุดท้ายเฮาก็ได้มาฮอดสามแยกห้วยน้ำผากต้นใส่ห้วยบางเลียงเนาะ บ่แม่นติเสียงน้ำต้นตาด โอ้แม่นเด้อฮะ
ผ่านพอแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง น้ำต้นตาด
ผ่านพอแล้วโอ้ป่าบ่อนเหรอคุณ มันแหละคักมันแหละคัก
ฮะ
ผมจะจ้าจ้าจ้า
เอาเอาคุมนี่มันได้ก่อน ตัวส่วนนั้นที่มันสิต่ำนะ ข้างข้าง
ไปต่ำเนาะต่ำก็ต่ำนั่นแหละน้อยเดียวนึง คนละกี่ก้นหนึ่ง ด้าน
อ๋อ
การจะล่องแพเนาะ ไม่ยากโอ้ยอยากให้ไหลไปชิดสุดทางนี่เนาะ
เป็ดสุดท้ายก็ได้มาฮอดสามแยกห้วยบางเลียง
สินอน
พี่น้องเอ้ยซ้ำมาฮอดป้าน้ำใสดิงามอีหลีบ่
โอ้ เขาเฮ็ดกันกับฟังเจือนครับ สองโอ้สองสายตกมาใส่กัน
อืม
ตัวนั้นก็ตกลงมานี่
ตัว ตัวนี้เป็นร่อนตัวนี้
หมอนั่นลงมานี่ เป็นสองสายใส่กันเลย
อ่า เห็นแล้วบอลสิได้ลงครับ น้ำต้นบางแห้งหนึ่ง
ดีลงย่านอยู่เลย ลุยไปเลย
ตัวนั้นห้วยบางเลียงพี่น้องตัวนี้ห้วยน้ำผา สุดท้ายเฮาก็ได้มาฮอด
มามา
ไป นอนปลามันไหลลงเองบัดนี้
เอามาใส่กินน้ำ กินน้ำเอากำลังไหม
กินแน่ไม่น้ำกินผู้เดียวหมู่กินน้ำ
เพราะว่าเพลงเขาอัดแตกในต่อไป
นี่
<laughs> เจ้ากินไหม
ทั้ง ทั้งหน้านี่อาจสิแตกแท้ น้ำไหลแห้งปานนี้
มากินน้ำอีกนะยังวะ บ่บ่
ใส่มา บ่ว่าติยินนำอันนั้นมา <laughs> บ่แม่นติ
เออ
บ่แม่นยินนำอันนั้นมาคิดติ
เออ
ทุกนอทุกนอซักเบิ่งน้ำน้ำนี่เลิกบ่
ตัวลอยมั้งตัว
น้ำมันต้น
มีละซาวแมตร
ลงอยู่เอา
ค่อยว่าไปพายหันมันสบาย
เอ้ยเสือเฮานี่นะ ฟ้าโหลดบ่ต้องพาย
ไม่หินมันเหยียบทับเลย
นี่มันเป็นหินมันก็เหยียบอะไรคือกัน โอ้
เดี๋ยวเท้าลง
อืม
เกิดลงกับลง ลงกระโดดได้ไปเอื้อยลำไม้ลง
เอ้ย
บ่แล้วเนี่ย
ไม่ยากนะ
มันบ่ลงที่สิบ่แล้ว
อ๋อ เสื้อเฮานี่นะ โอ้โหโอ้โหโลกว่ะโอ้โหโลกว่ะ โอ้โลกว่ะ โอ้ ลงดิเอาลง เอาเอาหมดลง
ดึงขึ้นแล้วใส่
โอ้ นี่นี่เสียงมันก่อเสียงนี่ ผมว่าหยุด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  หยุด
พอจะขึ้นเลยแล้วค่อยนะ
หยุด ตัวเบิ้งหันมาเสือมันเข่าแง้มหัน โอ้ตัวรอดเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ตายทีนตายกว่าเอ้ย
เอาตัวรอดเอา เอ้ย
เอ้ยยา
เอ้ย
เหลือแล้ว
โอ้ยพี่น้อง โอ้ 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 โอ้ได้ ได้เดี๋ยวรอ
โอ้ยว่าแล้วไปบอกเขาแล้วแต่เขาไปฟังความไปแล้วแล้ว
ครับครับไป โอ้ อ่าพี่น้อง ตอนนี้เขาอะไรกึงออกเลยเนาะ กึงไหนเลยพี่น้องพูดเห็นป่ะ ไปพี่น้อง เดินทางต่อไปนี่ไปเบิ่งสภาพแพเฮา ขาดออกหลายเติบเนาะบ่มีเสือกมัด
หัวไม้
นั่นเนาะ
แค่
เอาอีแล้วพี่น้องเจออีแล้วลานหนึ่งทั้งหน้าเนาะ
ไม่หวานได้ครับ
สิเบิ่งว่า สิผ่านหรือบ่ผ่าน <laughs> เพราะว่าลานที่เฮ็ดเกือบตายมาแล้ว <laughs> เพ่บ่ได้เนาะลานทวีตมานี่เสือกขาด เอาเบิ่งลานที่สองพี่น้องสิไหวบ่ ติดตามส้มไปนำกันเนาะ ฮะ
อืม
เอาสิบันทึกใส่หินทะเลาะออกจากหินติ ถึงหินน่ะ
ไหน มึงไม่น่าท้ายเนาะ
<laughs>
หัวไปแล้วตรงท้ายมันยังยังคาอยู่
เอาถึงหินนะวันนี้ ยุออกยุออก เออ
ไปออก
เออ เอาวันนี้พี่น้อง
โอ้ขับโทษ
เอา เป็นจังไดวันนี้เอา ไปเด้อวันนี้ <laughs>
โอ้
เอา
มาไม่พักไปดิไหนพี่ตา
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้ โอ้โอ้แม่สิว่าโอ้ โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องโอ้ผ่านเลยใช่ โอ้ผ่านผ่านตอนนี้
เออสี่พายได้นอนหลายเห็นป่ะ
โอ้ขักร้ายขักร้ายพี่น้อง เอาเอาเอา
โอ้ยโอ้ยตามันจะออกแล้วบัดนี้
อืมอืม ท่านบอกกัน
ตามตามมาแล้ว
นี่กิน โอ้วิดเฉย
โอ้
โอ้เกือบ โอ้
โอ
ปิดเฉย้
แบบคักแล้วพายแล้ว
โอ้สบายเลย
อะไรบ่
เอา ปลาลงได้วันนี้นอนสบายได้วันนี้
เออ เออ
เอา ไปเนาะ เอา
เออเออ เออ เออ มือมองกับเจ้าบ่
ฮะ ไม่เห็นยัง
โอ้ไปเลยมา
เจ้าหายังได้ไหม
โอ้ลงคนกันดีแล้ว โอ้โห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  ลงไปมันใส่ลงไป ลงดึงไป
ฮะ ไม่อยาก
ได้เลยได้เลย
ปีนนะรอด
ได้เลย
<laughs> ปีนได้ <laughs> ขึ้นเลย
ปล่อยเลยนี่ปล่อยเลยนี่
ฮะ
ปล่อยเลยเด้อ
ปล่อยรอด
เออ
โอ้ ไปฟางรอดแล้ว
เริ่ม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  ไปไปแล้ว
โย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  เอาผมไปวะ อ้า เอ๊ะเสร็จมาดิโอ้หมดแล้ว เยอะนอน เอาเสร็จมาดิ เออ
โอ้บ่ไปแล้วมาดิ ดึงออกมาได้ไหมเอา เงินเฮียได้ดิ
เออ มาแล้วนะ
หาเกือบ คอยบ่ไป
ปลารถใหม่แล้วมันปลารถ
ไปเลยจ้า
เอาขึ้นขึ้นขึ้น เจ้าเขากล้องอยู่วะ โอ้ไม่นี่ อยู่สวนสวนนี่ ต้นยาง หากมันเนาะ เอาเอาเจอหินเดี๋ยวทั้งตอนเจอหินเดี๋ยวนะฮะ ว้า หมุน หมุน
ว้าวสั่นเลย
เอาเซตมาดิ เพื่อนพี่น้อง จะได้มาดิตายเป็นตายโดดเจอหินอีกแล้วโอ้ ว้าของเราได้มาดิ
โอ้ยยังอยู่ด้วย
ตายมาดิตาย
โอ้เดี๋ยวขึ้นมาละ
เอา ฝุ่นยังมาไกลๆ
โอ้แตกมาหันหลังใจ ไม่เหลือละ
ฮะ
ไม่ไทยจุดเรียมละ
มวนบ่ได้แพ้
อ๋อดู
ป้าคันไหลไปสิเลยอะไรเนี่ย
อ๋อดู
ฝุ่นยังไกลๆข้างนอกเลย
แตกผมไม่ได้เลยนี่ โอ้ยเนาะ
ป้าลานลานลานที่สี่พี่น้องกันไว้วะ
ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนไว้
ก่อนเมียนแล้วคักเอ้ยส่งขาด
ใช่มันมันไปตามน้ำรถ ไหนไหนจะภาพไปดีจะภาพไปดี
เออ เจอลานใหญ่วันนี้เตรียมติดเตรียมโตพี่น้อง
เอ้ยแค่รักก่อนนะ จับดีเหรอเอาดีๆก่อนดิก่อนดิลูกค้าก่อนดิ
เอา
ตาติดไปเลย
เอาขาก่อนดิดิ เอาพี่น้อง
โอ้
สามสองหนึ่ง โอ้ โอ้ โอ
โอ้
้
ลงมาเลยเลยวะ
เรียบร้อย ผ่านผ่านผ่าน
โอ้ยร้อนเลยเลยวะ อ๋อเดี๋ยวแล้วมัน
เนี่ย
นอนถ่าจากข่าวอะไรซะหมดแรง
พี่น้อง บ่หอดเป่าไม้ซ้ำทิมแพร่ก่อนพุ่น
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
<laughs> ทิมแพร่ก่อนพี่น้องเอาเหือเอา เอาเหือเอา แม่ เป็นสารเหือ โอเคพี่น้องที่ว่าสีปิดคลิปไปเพียงสนิทก่อนเนาะโอกาสหน้าพอกันไหมพี่น้อง